วันนี้น้องโป๊ปจะพาเพื่อนๆมาชิมอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นฮาจิบังนะครับ น่าทานมากเลย น้องโป๊ปชอบไหมครับ ชอบครับ แบบนั้นแหละครับ โอเค
แบบหลาย
ตอนนี้ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายมาแล้วนะครับ ของโปรดน้องโป๊ปนะครับ โอ้เส้นนุ่มๆครับ ราเมนเส้นนุ่มๆครับอืม
เปล่า
อ่ะกินได้ กินได้เป่าแล้ว เอาเลยจัดเต็ม ว้าวเก่งจังเลย โอเคกัดครับกัดให้ขาด โอเคกัดโอเค เยี่ยม เยี่ยมให้เพื่อนๆดูหน่อยเยี่ยม
เอาลูกอ่ะ
เยี่ยม
คือ
นี่ต่อด้วยเฟรนช์ฟรายครับ น้ำพบอร่อยมากครับ ต่อด้วยเฟรนช์ฟรายอร่อยอร่อย อืม อร่อยไหมครับน้องโป๊ป
อืมอร่อยมากเลย
น้องโป๊ปบอกอร่อยมากเลย
กินซอส มัน อร่อยมาก
ไม่โดนลูกไม่โดนเขาไม่โดนก็แดด
บอกเพื่อนๆด้วยว่าอร่อยแค่ไหน
อร่อยมากครับ
ชวนเพื่อนๆมากินด้วย
ทำหน้าฟินสิ เอ้ยทำหน้าฟินเอ้ย
เป็นนักรีวิว
ตอนนี้น้องโป๊ปมีปัญหากับป้านุชครับป้านุชแย่งกินเฟรนช์ฟรายครับโกรธ กำลังฟินครับ ยากิโซบะมาแล้วครับ น้องโป๊ปชอบไหมครับ โอ้โหกินแล้วมีพลังครับมังกรพ่นไฟ สี่ห้าหกมังกรพ่นไฟ
มั่วอะไรอยู่
<laughs> นะครับ หลังจากมีพลังครับ นี่ผลข้างเคียงของการกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นแบบนี้ โอ้โห
ญี่ปุ่นกับเกาหลีตีกัน
โอ้ โห กินอาหารญี่ปุ่นแต่ ใส่ชุดเกมของเกาหลีนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ